เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นวันที่ศิลปินบ้านสิงห์รับช่อดอกไม้และสิ่งของจากแฟนคลับที่ส่งมา บอกได้เลยว่าทั้งช่อดอกไม้และสิ่งของล้นหลามจริงๆ ศิลปินรับกันตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงเช้ากันเลยทีเดียว แต่งานนี้ก็มีโมเมนต์น่ารักๆของแม่ต้นที่นุ๊กธนดลได้โพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่า โทรมาพูดคำแรกเลยคือ ป๊าด รับของถึงเช้าเลยบ่ลูก โอ้ยพี่ เอฟ ซี เขาคือดีเทาะ เขาดีรักลูกแม่คักแท้ แม่ฝากขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยเด้อ ปลื้มใจมากๆเพิ่นว่า ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ มันเป็นช่วงชีวิตครอบครัวของนุ๊กที่มีความสุขที่สุดเลย ทุกๆคน และสุดท้ายก่อนวาง แม่ฝากขอบคุณน้องปายด้วย คำสั้นๆที่สื่อได้เลยว่าแม่เอ็นดูคุณมากๆ พร้อมกับแท็กปายปายโอริโอ ปายก็ได้มาตอบคอมเมนต์เป็นสติกเกอร์พนมมือ เมื่อได้เห็นข้อความนี้แล้ว แฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่า แม่ต้นน่ารัก แม่ต้นยืนหนึ่ง แม่ต้นไม่เคยแผ่วเลย ละมุนใจจริงๆ หาฤกษ์แต่งได้แล้ว บอกได้เลยว่าครอบครัวนี้เขามีโมเมนต์น่ารักน่ารักกันตลอดเลยนะคะ